แม่น
ครั้งแรกได้นี่ คือตั้งแต่เกิดมาหัวตาเห็นกัน
ครั้งแรก ถ้าจะได้เห็นหน้ากัน
ยิ้ม
อืมผู้ใดนี่ผู้ใดนี่
ไม่ใช่จังมาเยาดาลูกหลานไหนบ้าง
มาหาแม่ชินจังแล้วเอาหาแม่ชินจังแล้ว
แม่สิ้นจัง
แม่ชินจัง
โอ้ก็จะสร้างแผล
พ่อแม่ลูกพ่อแม่ลูก
โอ้ยโซ่เนี่ย
พ่อแม่ลูก
มา หาอามาหาอาไหม หาอาไหมมา หาคุณมาหาอาเลย
พ่อแม่ลูก
โอ้มาหาอาเลย
ใจเย็นๆนะคะ
มาหาคุณอา
โอ้ยไปน้ำทุกคนดีๆหยอกลูกกันนะแบบนี้
เฮ้ย
บอกให้หยอกลูก
โอ้ย
เก่งจังเลยเก่งจังเลยลูก
ไม่ร้องเลยโอ้จะสร้างเดี๋ยวบอกลา
นั่น
น่ารักน่าชังจังเลย
โอ้บักหลาโอ้
โอ้โอ้ยเนาะ
จุบแน่จุบลูกแน่
โอ้บักหลาเอ้ย
โอ้ หัวเพลงหยองเนาะ
นี่
โอ้ย
เออน้ำลายย่อยใช่ไหม
เอ อย่อยรถละเออ
ลูกไปสิ้นจังตัวนี้
เก่งมากเลยไม่ร้องเลย
เลื่อนไปเรื่อยเลย เที่ยแรก
แม่นมือแรกครับผมก็เลย
เป็นไหนรู้สึกไหน
สิบ่ให้เมื่อ
รู้สึกไหน
ก็เลยสิบ่ให้เมื่อ ก็เลยสิ
เอาไปนี่เนาะ
เอาไอ้นี่
เอาไปนี่เนาะ
เพิ่นมีสัญชาตญาณนะครับเพิ่นแบบอยู่กับผู้ใดแล้วเขาอบอุ่นเขาสิเป็นแบบนี้แหละเนาะเด็กน้อยเนาะ โอ
เออน่ะอ่อ้นเป็น
อ่อน อ่อน
อยู่อีก
เอาเลยแล้วลูกครูลูกครู
สร้างเดี๋ยวลาไหม
พ่อแม่ลูก
หัวขอขึ้นยองได้
โอ้ยกะรอคือเก่านั่นล่ะ
เอาเบิ่งอีไทยพ่อแม่ลูก
ไม่เห็นของเจ้าเลย เอาละ
อันซ่อนเนี่ยเนาะ
นี่มันเนี่ย
ก็กองหนัก
จ๊ะเอ๋ ฮะ กำลังงงแล้ววันนี้
เป็นครอบครัวเลย
กำลังงงแล้ว
ไปหาปู่บิ๊กหรือยัง หาปู่บิ๊กไหม
อยากให้
โอ้
มาไหม มาเร็ว
ลองที่เราใจเย็นแล้วบอส
อยู่กับปู่บิ๊กไหม
เนี่ย
มาเร็วอุ้มหน่อยเร็วมา
ใจเย็นแล้ว
มาอุ้มหน่อยมา อุ้มหน่อยมา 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 จึงจึงจึง อะจึงจึงจึ
โอ้ไม่ร้องเลยเก่งมากเลยน้องคุณ
ง อะจึงจึงจึง
นี่
จึงจึงจึง ทำคำจับก่อนแล้วตัวเย็นจะไม่ร้องจึงจึงจึง
เก่งมาก
เก่งมากๆเลย
เป็นหัวคู่ความแต่ปะ คือว่าตัวเกี่ยวได้ป่ะนี่
ยังไงยังไงยังไง
โอ้ย
ยังไง โอ้ อ๋อ
โอ้ยอีหลีว่ะดิโอ้ย
ยังไง ไม่นอนลูกแล้ว
ไห้อีหลี
สิให้น้ำยังไง
ยังไงยังไง
ไม่รอดลูกเลย
ขอที่จูนนะครับขอที่จูน
อย่าให้ได้ก่อนสิหอยน้ำให้อีหลีโอ้
แล้วกินหอดโตเกียว
ย
มีทิชชู่ป่ะครับ
ทิชชูมาแน่ทิชชูมาแน่
กันเลยไงนะ
ไอ้เท่านั้นบาดี
บอสกับผ้าหายเลย
บอดคิดฮอดลูกคิดฮอดน้องโตเกียว
โอ้ร้านไหนน้ำมันนี่สู
นี่ก็ให้มัน
อันนี้ไม่ได้ เอ้โอ้อันนี้ก็อ่อนดีดีโอ้อันนี้ก็อ่อนดีดีนี่ โอ้หายแล้วมันเนี่ย หายแล้วหายแล้ว หายแล้วหายน้ำ โอเคโอเคไปหาพ่อลูกไป หาพ่อหาพ่อหาพ่อ เอา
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 พูดมาให้มาดิ
เดี๋ยวนะ ถ้าร้านไหนละฮะเฮ้ยไหน้ำมาเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวพอเธอเด้ออยู่กับพ่อเธอเลยนะโอเค
ลูกหลานแล้ว เออ
ว่าหายเนาะ
เออเออเออ